สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลล์ปุ๋ยเช่นเคยนะคะ วันนี้มารีวิวนะคะ เจ้า Fortuner Legender นะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยว่าตกแต่งอะไรให้บ้างนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ เก็บเขี้ยวนะคะ ชายล่างด้านล่างเป็นสีขาวนะคะ กระจังหน้าพร้อมนะคะ แล้วก็ซุ้มนะคะ เป็นซุ้มสีขาวนะคะ เก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ เป็นของแต่งให้เป็นของตัว Top GR เลยนะคะ ในส่วนของล้อแม็กตัวนี้จะเป็น ที อี สามเจ็ด นะคะ มาพร้อมกับยางโตโย อันนี้จัดให้เต็มๆไปเลยนะคะ มาพร้อมกับฟิล์มสีฟ้าช่วงนี้วัยรุ่นเขาฮิตกันนะคะ นี่ดูสวยนะคะ มือเปิดสีขาวมุกเก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันต่อนะคะ ภายในนะคะเบาะเป็นดำแดงนะคะตัวนี้ แล้วก็ข้างบนนะคะ โครงข้างบนบุเป็นสีดำเรียบร้อยถ้าเป็น Legender แท้นะคะ นี่ดูสวยงามนะคะ นี่ก็เอาใจวัยรุ่นนะคะ ยางโตโย เอส ที สาม นะคะ วิ่งถนนเรียบนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ชายด้านล่างปุ๋ยเก็บงานให้หมดแล้วนะคะ สีขาวมุกนะคะ คาดเอวท้ายเดิมเป็นสีดำเงานะคะ ปุ๋ยเปลี่ยนให้เป็นสีขาวนะคะ สปอยเลอร์หลังนะคะ โลโก้แค่ด้านหลังเก็บงานให้หมดเลยนะคะ Legender สี่คูณสี่ นะคะ เดี๋ยวมาชมเจ้าคันนี้ก็คือเจ้าคันนี้จะแต่งคล้ายๆกันนะคะ ต่างกันนิดหน่อยในส่วนของล้อนะคะ เจ้าคันนี้อยากได้ล้อเป็นเหมือน GR แท้นะคะ เราก็จัดให้เป็นล้อ GR Max ขอบอ่ายี่สิบ นะคะ ยางเป็นดันลอปหรือ Bridgestone แล้วแต่รอบโรงงานนะคะ อันนี้มีให้ชมสองแบบแล้วแต่ลูกค้า ชอบว่าจะเอาแบบไหนดี เอาซ้ายหรือขวาหล่อเหมือนกันนะคะ มีที่ปุ๋ยที่เดียวนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็ทักมาสอบถามปุ๋ยได้เลยนะคะ จิ้มหน้าโปรไฟล์ได้นะคะ เซลล์ปุ๋ยคนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ